พี่น้องเชื่อไหมครับว่าตำรวจเราเยอะมากเลยนะตำรวจเรา200,000 กว่าคนนะเราเปรียบเทียบประเทศที่พัฒนาแล้วประชากร500 คนควรจะมีตำรวจ1คนในการดูแลทุกแต่ประเทศไทยประชากร300 คนตำรวจ1คนแสดงว่าสัดส่วนตำรวจเรามันมากกว่าประเทศที่พัฒนาแล้วถ้าเราเอาประเทศพัฒนาแล้วเป็นมาตรฐานตำรวจเราเยอะมากเกินไป มันต้องลดตำรวจประมาณ 100,000 คนนะเพื่อให้ได้สัดส่วนประมาณ1 ต่อ 500และสุดท้ายแล้วตำรวจกับทหารจะใช้ระบบการบริหารจัดการเหมือนเดิมไม่ได้ทหารมีชั้นยศได้เพราะทหารต้องคอมมานด์สั่งการรบคือรบสั่งลั่นไกคือลั่นไกแต่ตำรวจไม่ได้ตำรวจหน้าที่บริการประชาชนตำรวจเห็นจะชิงวิ่งราวตำรวจต้องวิ่งเข้าไปช่วยชั้นยศมันทำให้สร้างปัญหาในการช่วยประชาชนถึงเวลาแล้วที่ตำรวจไม่ควรจะใช้ชั้นยศแบบทหารอีกต่อไป และ เนื่องจากว่าตำรวจเขาต้องกระจายไปเพื่อดูแลประชาชนเราไม่ควรจะทำให้ตำรวจมาเป็นกองทัพใหญ่เหมือนทหารวันนี้ตำรวจมาเป็นกองทัพใหญ่เหมือนทหาร ไม่ได้ดูแลประชาชนนะแต่ไปรับใช้นักการเมือง ดังนั้นเราต้องกระจายอำนาจเอาตำรวจไปขึ้นกับจังหวัดทั้งหมดยกเว้นตำรวจส่วนกลางเหมือน FBI เหมือน DSI หรือตำรวจที่ไปใช้เทคโนโลยีขั้นสูงถึงจะมาขึ้นกับสำนักงานตำรวจแห่งชาติและเราจะได้เห็นเลยว่าต่อไปนี้เราจะทำให้ตำรวจมีเงินเดือนมากขึ้นและดูแลประชาชนดีขึ้น